นะครับกันไมค์หอนนะครับตัวนี้ 1,200 บาทนะครับของ DBX นะครับมาพร้อมกล่องนะครับตัวนี้สภาพสวยๆเลยนะครับสำหรับตัวผมครบนะครับดอกตรงรุ่นนะครับผม 9,500 บาทนะครับใบละ 9,500 บาทนะครับ2ตัวนะครับตัวหน้านะครับตอง 3D 1,500 บาทนะครับตอง 7D อยู่ที่ 2,500 บาทนะครับผมฝากไว้ สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับสำหรับ EP นี้นะครับคลิปนี้ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับเป็นคลิปประจำวันอังคารนะครับเช้าประจำวันอังคารที่ 9นะครับวันอังคารที่ 9 เดือน กรกฎาคม 2567 นะครับผมมีในส่วนของ Power Amp นะครับ เป็น Power Amp Martin นะครับ Martin Audio นะครับตัวนี้เข้ามาอยู่ 2 แท่นนะครับก็เลยขออนุญาตหยิบยกมารีวิวให้กับ พี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมกันนะครับเป็นช่วงเช้าๆนะครับก่อนไปทำงานทุกๆท่านนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจ Power Amp Martin นะครับเป็นตัว MX 18000นะครับตัว 88,000 วัตต์นะครับตัวนี้เป็นซีรีส์นี้เลยนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้เข้ามาอยู่ 2 แท่นนะครับเป็น Power Amp Class H นะครับ 1,200 วัตต์นะครับต่อ channel นะครับขับ 4x4 ได้สบายๆนะครับตัวนี้โหลดได้ 4 โอห์มนะครับหรือว่า 2,200 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับต่อ channel นะครับ 2,200 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ ท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ Power Amp สภาพสวยๆนะครับ Class H นะครับตัวนี้สภาพสวยงามนะครับท่านที่ยังมองหา Power Amp 4 Channel นะครับจบในแท่นเดียวนะครับตัวนี้สภาพสวยงามนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ 9,500 บาทยังไม่รวมจัดส่งนะครับท่านไหนที่สนใจหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งาน inbox เข้ามาได้นะครับหม้อแปลงเคอร์ลอยนะครับ Class H นะครับตัวนี้สภาพสวยๆนะครับ สภาพสวยงาม ที่ยังมองหานะครับตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับ 095-224-6497 และก็ 087-421-7464 นะครับใช้งานปกติทุก channel นะครับตัวนี้ใช้งานปกติทุกตัวนะครับทั้ง2ตัวยังไม่การผ่านการซ่อมนะครับ ตัวนี้นะครับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับแท่นละ 9,500 บาทนะครับผมแท่นละ 9,500 บาทฝากพี่ๆสมาชิกไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Power Amp 4 Channel นะครับ Martin นะครับ18000นะครับตัวนี้เป็นซีรีส์นี้เลยนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของไมลอยนะครับไมลอยก็จะมี ไมโครเทคนะครับมีอยู่2รุ่นนะครับสำหรับไมโครเทคเป็นตอง3นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตัวหน้าก่อนนะครับตอง3นะครับตอนนี้ใช้งานปกตินะครับผมเป็นตัว คลื่น803นะครับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ 1,500 บาทนะครับตัวละ 1,500 บาทนะครับสำหรับ ไมโครเทคตอง3นะครับ MT 333D นะครับถัดมาตัวบนนะครับ 2,500 บาทนะครับเป็นตัวตอง7นะครับ MT 777D นะครับตอง7นะครับตัวนี้พร้อมกล่องนะครับผมมาพร้อมกล่องนะครับสำหรับตัว พร้อมลูกไม้ครบนะครับตัวนี้ไม่มีกล่องมาครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับส่วนตัวตอง7นะครับผมตัวนี้อยู่ที่ 2,500 บาทท่านไหนที่สนใจนะครับหรือว่าชื่นชอบตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับใช้งานปกติทุกตัวนะครับผมตัวนี้มีการกิ้งให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ feedback กันไมค์หอนนะครับท่านไหนที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ 1,200 บาทนะครับรวมจัดส่งให้นะครับสำหรับตัว DBX 4.0 นะครับ feedback นะครับผมกันไมค์หอนนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้นะครับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไมค์ลอยเลยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจก็ inbox โทรสอบถามได้นะครับมาตินนะครับ 9,500 บาทต่อแท่นนะครับสภาพสวยๆนะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วจะเป็นวาเทคนะครับวาเทค WTV นะครับตัวนี้181นะครับจัดไปวันนี้ พร้อมดอกนะครับตัวนี้พร้อมดอก สภาพสวยๆนะครับไม่รอยผุไม่บวมนะครับ ใช้งานปกตินะครับตะแกรงพร้อมฟิลเตอร์นะครับผมครับพร้อมดอกพร้อมใช้งานนะครับ WTV นะครับมีอยู่4ใบนะครับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับสำหรับวาเทค ท่านที่ชอบน้ำเสียงของวาเทคนะครับ สูตรเทอร์โบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็น VV ช่างน็อตนะครับ VV ช่างน็อตใบละ 1,900 บาทนะครับตะแกรงปั๊มนะครับผม จับเป็นลักษณะซ้อไม้นะครับขอบเหล็กนะครับมีอยู่24ใบนะครับเข้ามาเลือกชมได้นะครับใบละ 1,900 บาทนะครับสำหรับ ตู้เบสช่างน็อตตะแกรงปั๊มนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ18 นิ้วสูตร BV นะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว ออเดอร์9นะครับตัวนี้ออเดอร์9นะครับใบละ 1,900 บาทนะครับผมเฉพาะ คลิปนี้เท่านั้นนะครับ 1,900 บาทนะครับมีอยู่6ใบนะครับสำหรับออเดอร์9นะครับท่านไหนที่ยังมองหา ตู้ 21 นิ้วนะครับออเดอร์9เอาไว้ใช้งานนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้นะครับช่วงเช้าๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับไม่ว่าเป็นเครื่องเสียงกลางแจ้งอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าเป็น sub bass BV 21 นิ้วฝั่งโน้นนะครับของเทคคอมนะครับใบละ 1,900 บาทเช่นกันนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับฮอนนาโนวานะครับตัวนี้สภาพมือหนึ่งเลยนะครับจัดไป 2,000 บาทนะครับต่อตัวนะครับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับผม ปลั๊กผมปลั๊กติด rack นะครับผมตัวนี้ ปลั๊กตัวนี้แปลงมานะครับจาก 2,300 ตัวนี้จัดไป 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับก็จะเป็นบล็อกนะครับ บล็อกตัวนี้ตัวละ500 บาทนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับไม่ว่าจะเป็น step down นะครับของเจริญสุขนะครับ50 แอมป์นะครับผม สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของ ตู้ BV 21 นิ้วนะครับ BV 21 นิ้วของ Techcom นะครับ ใบละ 1,900 บาทครับสวยงามนะครับมีประมาณ 12 ถึง 16 ใบนะครับท่านไหนที่สนใจตู้ Techcom สูตร BV นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับใบละ 1,900 บาทนะครับผมขอบเหล็กนะครับตัวนี้ขอบเหล็ก ไม้อัด 20 มิลนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับมันจะเป็น W นะครับตัวนี้เป็น W 90 นะครับ18 นิ้วนะครับใบละ 1,200 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับ EP นี้ช่วง เช้าๆนะครับคลิป ประจำวันอังคารที่ 9 เดือนกรกฎาคม 2567 นะครับมีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะอัปเดต รีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมกันทุกๆวันทุกๆเช้านะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ